ก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง ChakkyB ครับ อยู่กับเกม Call of Duty Warzone 2.0 นะครับผมก็วันนี้คิดไม่ได้มาเล่นหรือว่ามาแต่งปืนให้เพื่อนๆดูนะครับ วันนี้คิดจะมาสอนวิธีการทำ Easter Egg เพื่อจะปลด skin ปืน Lachmann Sub นั่นเองเนาะหรือว่า MP5 นั่นเอง หน้าตา skin ปืนมันจะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆประมาณนี้เลยนะครับ มันจะเป็นออกฟ้าๆชมพูชมพูแล้วก็มีสีดำด้วยเนาะสวยดีนะครับผมก็ มันจะทำใน map Vondel นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวคิดจะสอนเนาะว่าจะทำยังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูวิธีการกันก่อนนะครับว่าทำกันยังไงเนาะโอเคไปอยากเติม CP ไปซื้อ bundle สวยๆทำยังไงดี แนะนำร้านนี้เลยครับเติม .in.th เพียงเข้ามาที่เว็บไซต์เติม .in.th และเลือกมาที่เกม Call of Duty Warzone 2.0 พอมาถึงหน้านี้ให้เพื่อนๆเปิดหน้าเบราว์เซอร์ขึ้นมาอีกหนึ่งหน้านะครับ เข้ามาที่เว็บไซต์ Battle.net เลือกไปที่เกม Call of Duty Warzone 2.0 และเลื่อนลงมาข้างล่างหาคำว่าเติม CP นะครับ และเลือกแพ็ค CP ที่เพื่อนๆต้องการจะซื้อได้เลยนะครับ และกดซื้อทันที พอมาถึงหน้าข้อมูลการชำระเงินให้เลือกไปที่ Razer Gold และกดดำเนินการต่อ พอเพื่อนๆกดดำเนินการต่อจนมาถึงหน้านี้แล้วเนี่ยให้เพื่อนๆคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับผมมาใส่ที่ช่องนี้ของเว็บไซต์ได้เลยนะครับ และสำหรับลูกค้าที่เติมเกม Warzone 2.0 นะครับผมอย่าลืมมาใช้คูปอง ChakkyB นะครับเพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมนั่นเองเนาะ และก็กดชำระเงินได้เลยครับผม เพียงเท่านี้เนี่ย CP ของเราก็เข้าทันทีเลยนะครับ สะดวกปลอดภัยไม่ต้องใช้รหัสผ่านในการเติมเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่น Warzone ผ่าน Steam ทางร้านก็ยังมี Steam Wallet ให้เพื่อนๆเลือกเติมด้วยนะ และทางร้านยังมีเกมอื่นๆให้เลือกเติมอีกเยอะแยะเลยนะครับ เติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยนึกถึงเติม .in.th ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ โอเค ก็มาอยู่กันที่แผนที่ map Vondel แล้วนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนแรกในการทำ Easter Egg เนี่ย ให้เพื่อนๆลงไปหากระเป๋า ที่มันจะอยู่ในตามแผนที่นี่แหละ แล้วก็ให้ไปทำการกดที่กระเป๋านะ แล้วตัวละครจะแบบจะถือเหมือนปืนถือโทรศัพท์ขึ้นมาเนาะ แล้วในนั้นมันจะบอกตำแหน่งนะครับว่าให้ไปที่จุดไหนบ้างเนาะ โอเค แต่ว่าขั้นตอนแรกเนี่ยวิธีหากระเป๋าเนี่ย จุด drop ของกระเป๋า quest นะครับ มันจะอยู่หลักๆคิดรู้มา 5 จุดเนาะ จุดแรกก็จะอยู่ใน University นะ มันจะอยู่ลานจอดข้างบนเนี้ยตรงแถวๆเนี้ยลานจอดชั้นบนสุดนะครับ กระเป๋ามันจะอยู่มุมเนี้ยของลานจอดนะ โอเค จุดที่ 2 ก็จะอยู่ที่ปราสาทนั่นเองเนาะ มันจะอยู่ที่หออันนี้นะครับเพื่อนๆ ต้องปีนขึ้นไปเนาะ แล้วก็เข้าไปในหอนะครับ โอเค จุดที่ 3 จะอยู่ตรงนี้ สถานีดับเพลิงนั่นเองเนาะ อยู่ชั้นดาดฟ้านะครับ ผมจะอยู่ฝั่งล่างๆหน่อยเนาะแถวๆนี้นะเพื่อนๆ แล้วก็จุดที่ 4 Police Station หรือสถานีตำรวจนั่นเองเนาะ อยู่ชั้นดาดฟ้าเหมือนกันนะครับ อยู่ใต้บันไดของชั้นดาดฟ้าเนาะ จุดนี้คิดไม่เคยเจอกระเป๋าเกิดนะ เออ แล้วก็จุดสุดท้ายจะอยู่ที่ mall นะครับเพื่อนๆตรงนี้เนาะเป็นห้างนั่นเองเนาะมันจะอยู่ชั้นดาดฟ้าเหมือนกัน จุดนี้คิดก็ไม่เคยเจอเหมือนกันเนาะหลักๆที่จะเจอแค่3จุดเนาะมหาลัยปราสาทกับสถานีดับเพลิงนะเพื่อนๆแล้วก็ถ้าที่คิดเล่นมาเนี่ย จุด ไอเนี่ยมหาลัยเนี่ยมันจะเกิดบ่อยสุดนะเท่าที่คิดแบบลองไล่เก็บมานะส่วนรองลงมาก็จะเป็นสถานีดับเพลิงกับปราสาทเนาะเจอพอๆกันแต่ drop บ่อยสุดเนี่ยมหาลัยเพื่อนๆให้เพื่อนๆมาเช็คที่มหาลัยก่อนเนาะวิธีการจะทำอันดับแรกนะครับผม พอมาที่กระเป๋าแล้วเนี่ยเรากด quest ที่กระเป๋าแล้วเนี่ยแล้วตัวละครเราจะถือโทรศัพท์ขึ้นมาใช่ไหมในโทรศัพท์มันจะบอกตำแหน่งเนี่ยว่า E4 E6 E7 F4 อะไรพวกเนี้ยวิธีการดูจุดก็ทำยังไงใช่ไหมเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นมุมบนของแผนที่ไหมมันจะเป็น A B C ข้างบนนะครับผมไล่ไปจนตัว J เนาะ A จะอยู่ฝั่งซ้าย J อยู่ฝั่งขวาเนาะก็เริ่มตั้งแต่ซ้ายไปขวานะครับส่วนตัวเลขก็คือ0อยู่ข้างบน9อยู่ข้างล่างก็จะไล่จาก0ไป9นะครับแนวตั้งอย่างนี้เนาะแน่นอนจะเป็น A ถึง J เนาะ ถ้าไอ้ quest ของเราระบุไปที่ E6 สมมตินะ E6 จะอยู่ตรงไหนก็คือมาที่ตัว E นะครับแล้วก็มาที่เลข6ตรงนี้เนาะ มันก็จะอยู่ตำแหน่งนี้นั่นเองเนาะสี่เหลี่ยมในนี้นั่นเองเนาะ เราต้องไปทำการเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนไปสแกน QR code อะประมาณนั้นอะในใต้น้ำนะเพื่อนๆมันจะให้เราไปสแกน4จุดนะครับแล้วก็มันจะมีเครื่องบิน drop airdrop มาให้เราไปเก็บ airdrop อันนั้นนะเพื่อนๆแล้วจะได้ skin มานั่นเองเนาะแล้วก็แต่ละจุดในแผนที่เนี่ยมันจะอยู่ใต้น้ำหมดเลยนะเพื่อนๆสมมติทั้ง4จุดเนี่ยมันจะอยู่ในน้ำหมดเลยเนาะให้เพื่อนๆหาในน้ำของละแวก map ที่เพื่อนๆได้โค้ดมาให้ไปดำหาดูในน้ำนะครับแต่ละจุดเนี้ยคิดก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันเนาะแต่ว่ามีคนในกลุ่มใน Warzone ในกลุ่ม Thailand Warzone อ่ะเขามีภาพที่แบบถ้าได้โค้ดมาจุดนี้มันอาจจะมี QR อยู่จุดนี้กับจุดนี้เพื่อนๆลองไปหาดูในกลุ่มแล้วกันนะส่วนรูปนั้นคิดไม่มีนะครับผมแต่มีคนทำไว้แล้วแหละรูปนั้นน่ะพอเพื่อนๆสแกนครบ4จุดใช่ไหมครับมันจะมี AirDrop เครื่องบินบินผ่านมาในวงนี่แหละแล้วมันจะปล่อย AirDrop เนาะให้ทำการรีบไปเปิด AirDrop ที่เครื่องบินมัน drop มาเนาะไม่งั้น ถ้าคนอื่นแย่งเก็บไปเนี่ยเราก็จะไม่ได้ skin นั่นเองนะเพื่อนๆโอเค ก็สรุปขั้นตอนง่ายๆเนาะสั้นๆนะครับ อันดับแรกลงไปหากระเป๋า quest แล้วก็กดที่กระเป๋า quest นะครับไปที่จุดแต่ละจุด4จุดเนาะคิดแนะนำให้ถ้าแบบทั้ง4จุดอะเรามองดูว่าแบบเอ๊ะจุดไหนอยู่นอกวงให้ไปนอกวงก่อนนะเพื่อนๆแล้วก็ค่อยมาหาจุดตามในวงเนาะพอครบ4จุด AirDrop ก็จะลงเป็นควันสีชมพูม่วงๆนะและให้เราอะรีบไปทำการแบบไปอยู่ใกล้ๆจุดอันนั้นเอาไว้แล้วก็เพื่อทำการเก็บ AirDrop นั่นเองเนาะเพื่อนๆถ้าเปิด AirDrop ปุ๊บ quest เราก็จะผ่านทันทีเนาะไม่ต้องหยิบปืนขึ้นมาก็ได้นะครับผมแต่ปืนก็ตัวอย่างปืนมันก็จะอยู่ใน AirDrop นั่นแหละหยิบมาเล่นหยิบมาดูได้เนาะเพื่อนๆโอเค แล้วก็คิดจะมี gameplay ที่คิดตอนคิดทำ quest ด้วยเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่าว่าคิดทำกันยังไงนะครับโอเคไป โอเคเพื่อนๆอันนี้คิดไม่ได้อัดไปพูดไปนะเพื่อนๆคิดมาพากย์ทีหลังนะครับผมอันนี้จะเป็น gameplay ที่คิดตอนคิดทำ quest เนาะ อันดับแรกคิดจะมาเช็คที่มหาลัยนะครับ University เนาะ จะมาบินแบบเฉียวๆว่ามีกระเป๋า quest ไหมนะครับ โอเคพอคิดเช็คดูแล้วไม่มีกระเป๋าแน่ๆเนี่ยคิดก็รีบออกเลยเนาะไปที่ปราสาทต่อนั่นเองนะเพื่อนๆแล้วก็ให้เพื่อนๆขึ้นมาตรง zipline อันนี้นะครับผมมันจะอยู่หอคอยหน้าเราเลยอันนี้นะครับให้เพื่อนๆขึ้นบันไดมาเนาะมันอยู่ซ้ายมือตรงนี้แหละแต่ถ้ามองดูแล้วไม่มีแน่ๆก็ให้เพื่อนๆรีบออกเนาะไปที่อื่นต่อนะครับ ที่ที่จะไปต่ออันนี้จะเป็นสถานีดับเพลิงนะเพื่อนๆโอเครีบไปกัน พอมาถึงสถานีดับเพลิงก็ให้เพื่อนๆขึ้น zipline หรือว่าสลิงอ่ะข้างๆนี้เนาะมันจะไปถึงดาดฟ้าเลยนะครับ มีฮอด้วยแสดงว่าอาจจะมี quest ตรงนี้เนาะ <laughs> มีคนยืนอยู่แสดงว่ามีนี่ไงกระเป๋า เดี๋ยวเราไปฆ่าเขานี่จะเป็นกระเป๋าแบบนี้นะเพื่อนๆ พอเราได้โค้ดทั้ง4ตัวแล้วใช่ไหมเราก็มาดูที่แผนที่นะครับผม จะเห็นได้ว่ามันจะมี3จุดที่อยู่ในวงเนาะของคิดนะครับตอนนี้เนาะแล้ว1จุดที่อยู่นอกวงเนาะให้ทำการไปที่จุดที่มันอยู่นอกวงก่อนนะเพื่อนๆ คิดแคปเก็บไว้เรียบร้อยอันนี้ สถานีดับเพลิงเนี่ยข้างๆมันจะมีฮอเกิดตลอดนะเพื่อนๆ ถ้าได้ quest ที่สถานีดับเพลิงเนี่ยก็มาขึ้นฮอตรงนี้ก็ได้นะครับฮอมันเกิดตลอดเนาะ อันดับแรกเนี่ยตอนนี้คิดแล้วว่าจะตรงไหนอยู่ในวงบ้างอะไรอย่างงี้เนาะ พอเห็นได้ว่า3จุดอ่ะมันอยู่ในวงหมดเนาะคิดก็เลยจะไปจุดแรกที่มันอยู่นอกวงก่อนนั่นเองนะครับให้ทำการขึ้นฮอไปเลยเนาะ โอเคได้มาถึงจุดแรกแล้วนอกวง จุดแรกมันจะอยู่ใต้น้ำตรงนี้เนาะ F4 นั่นเองเนาะให้เพื่อนๆทำการกด F ค้างนะครับผมกดสแกนไว้ค้างเนาะ ให้มันขึ้น decoding เสร็จนั่นเองเนาะ ทำแบบนี้ครบ4จุดนะเพื่อนๆแต่ว่าตายได้เนาะตายแล้วก็ไปสแกนต่อจุดที่2ได้แต่ว่า อย่าลืมดู cooldown ไอ้ตรง regen ด้วยนะเพื่อนๆอันนี้คิดดูแล้วว่าจุดที่2คิดจะไปไหนต่อเพื่อจะแบบต่อเนื่องกันเร็วๆเนาะ คิดก็จะมาที่ F6 นั่นเองนะครับ อันนี้จะอยู่ในวงและค่อนข้างแบบ ว่า ไม่ต้องรีบแล้ว F6 เนี่ยถ้าคิดจำไม่ผิดมันจะมีจุดให้สแกนอยู่2จุดมั้งแต่มันจะสุ่มเกิดนะเพื่อนๆให้เพื่อนๆแบบลองหาทุกจุดเนาะ ทำบ่อยๆเดี๋ยวก็ น่าจะชินแหละเพื่อนๆ โอเคจุดสแกนใน F6 มันเกิดตรงนี้เนาะก็ให้ทำการสแกนให้เสร็จนะครับ เรียบร้อย 2/4 แล้วจุดต่อไปก็จะเป็น E6 ป่ะ E6 เนาะโอเค ตอนแรกคิดจะวิ่งไป <laughs> แต่ว่ามีเรือขับเรือดีกว่า โอเคถึงจุด E6 แล้วนะเพื่อนๆ E6 เนี่ยมันจะมีอยู่จุดเดียวมั้งที่มันเกิดตลอดมันจะอยู่ใต้น้ำตรงนี้นะเพื่อนๆ เวลาสแกนเนี่ยกดสแกนค้างเนี่ยอย่ายืนไกลจุดสแกนนะเพื่อนๆไม่งั้นมันต้องสแกนใหม่เนาะเหมือนเมื่อกี้เนาะ เวลากดสแกนก็ให้ทำการยืนใกล้ๆนะอย่ายืนไกลมากนะครับ จุดต่อไป E7 จุด E7 เนี่ยรู้สึกว่าจะเกิด2จุดนะมันจะมีใต้น้ำที่อยู่ใต้บ้านกับอยู่ในบ้านที่มันบ้านจมน้ำอ่ะ2จุดนะเพื่อนๆถ้าคิดจำไม่ผิด แต่รอบนี้ E7 เกิดตรงนี้นะเป็นแบบจุดสแกนใต้เรือใต้บ้านนั่นเองเนาะ อันนี้ครบ 4/4 แล้วเพื่อนๆก็ให้ทำการ รอเครื่องบิน AirDrop เนาะมันจะขับมันจะได้ยินเสียงมันเลยอ่ะ เครื่องบินมาแล้ว พยายามเพื่อนๆให้พยายามอยู่ มันน่าจะ drop กลางวงไหมอันนี้คิดไม่มั่นใจนะแต่ว่าเข้าไปในวงหน่อยนะเพื่อนๆ พยายามอย่าอยู่ขอบวงนะครับให้แบบเข้าไปในวงหน่อยเนาะ โอเคจุด drop airdrop ก็เกิดแล้วเนาะ อยู่ตรงกลางสนาม stadium นั่นเองนะครับ แต่ว่า airdrop มันจะไม่ลงมันจะไม่ได้ลงทันทีนะ airdrop มันจะไม่ได้ลงทันทีนะเพื่อนๆมันจะค่อยๆลงค่อยๆลงเหมือน มันไม่เหมือน airdrop อ่ะมันจะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรวะ airdrop เงินอ่ะมันจะค่อยๆร่วงค่อยๆร่วงเรื่อยๆเนาะเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นควันสีชมพูชมพูม่วงๆนั่นเองนะครับ ให้เพื่อนๆได้ทำการรอนิดนึงเนาะ เฝ้าอยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าคนอื่นมาเปิดก่อนหน้าเราเนี่ยคนนั้นก็จะได้ quest ไปเลยเนาะไม่ต้องไปไล่สแกนด้วยสามารถแย่ง quest ได้เนาะ airdrop ลงแล้ว อันนี้ตอนแรกคิดเห็นมันมีคนอยู่คนหนึ่งนะคิดเลย air strike ใส่ไปเลยแล้วคิดก็พยายามขยับเข้ามาใกล้ๆนั่นเองนะครับ <laughs> แต่อันนี้คิดโลกไปหน่อยเนาะรีบไปหน่อยลืมไปว่า air strike ยังไม่หมด <laughs> โดนตัวเองซะ <laughs> โอเค ให้เพื่อนๆรีบมาทำการเปิด AirDrop เนาะเนี่ยมันจะช้านิดนึงนะเพื่อนๆ มันจะเปิดช้านิดนึงเหมือนเปิดพวก AirDrop เงินอะไรอย่างนี้เลยเนาะ โอเคเมื่อทำการเปิด AirDrop เสร็จแล้วก็เสร็จ quest ภารกิจเนาะแค่นี้ก็ได้ skin ปืนแล้วไม่ต้องหยิบปืนจาก AirDrop ขึ้นมาก็ได้นะครับผมแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วได้ skin แล้วเนาะ แต่อันนี้เดี๋ยวคิดจะพาไปดู ว่า skin ปืนเนี่ยตอนหยิบขึ้นมาตอนแบบถือดูเนี่ย มันจะหน้าตาเป็นยังไงเนาะอันนี้ ตอนนี้คิดน่าจะรอให้แบบ cooldown Resurgence มัน ขึ้นก่อนเนาะคิดก็เลยแบบค่อยมาลงไปเก็บปืนนะ ถ้าจำไม่ผิด
Adjusting prices.
นี่ไงกระบอกนี้ MP5 โอเค คิดก็มาหาที่ยืนดูเนาะอันนี้แสงก็น่าจะสวยแล้วแหละ นี่มันเป็นอย่างนี้นี่เองฟ้าฟ้าชมพูชมพูเนาะ สวยดีนะครับผม เพื่อนๆก็อย่าลืมมาทำกันนะทำได้ทุกคนนะครับอันนี้เนาะ สวยใช่ไหมล่ะออกชมพูชมพูฟ้าฟ้า แล้วใครเขาเปิดประตูมาอีกอ่ะ <laughs> โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ quest Easter Egg ปลด skin ปืน MP5 นั่นเองนะครับผมฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยอาจจะดูแบบยากนิดนึงเนาะแต่ว่ามันคิดจะบอกว่าไม่จำเป็นต้องทำโซโล่เหมือนคิดก็ได้นะครับทำแบบถ้ากด4คนเนี่ยก็มี4คนถ้ารับ quest เสร็จแล้วก็แยกกันไปคนละจุดอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะมันจะได้เร็วๆนะเพื่อนๆแล้วพอ AirDrop ลงเนี่ยก็รีบเปิด AirDrop นะครับผมเปิดลูกเดียวเนี่ยก็คือได้ทั้ง4คนเลยเนาะในตี้เนาะ skin ปลดทั้ง4คนเลยนะครับผมถ้าใครมีเพื่อนน่ะทำ4คนจะง่ายกว่านะครับผมก็ลองไปทำกันดูเนาะใครที่ทำเนี่ยก็สู้ๆนะครับเพื่อนๆอาจจะยากหน่อยนะแรกๆอ่ะ แต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มชินเริ่มเดี๋ยวมันจะไวขึ้นเองนะครับเพื่อนๆก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนทำได้แล้วกันเนาะ โอเคก็คลิปวันนี้ก็จะสั้นนิดนึงนะเพื่อนๆมีประมาณนี้แหละ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคิดได้นะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะเป็นปืนอะไรเนาะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย